ข้างหลังผมนี่นะฮะจะมีการทดลองในกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเกี่ยวกับแก๊สหัวเราะเพื่อการทดลองครั้งนี้เราได้คัดเลือกกลุ่มทดลองอย่างพิถีพิถันซึ่งโดยปกติจะเป็นคนหัวเราะยากและพวกเขายังไม่ยิ้มเลยตั้งแต่มาที่นี่ต่อมาเราจะมาสังเกตกันว่ากล้ามเนื้อที่ใช้ในการหัวเราะของกลุ่มทดลองเคลื่อนไหวหรือไม่โดยที่ไม่มีแก๊สหัวเราะที่นี่พวกเขาจะได้เห็นแก๊กที่ตลกสุดๆเป็นโหลเลยครับซึ่งถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปคงไม่มีคนไหนทนนั่งอยู่ได้โดยที่ไม่หัวเราะนะฮะ เราจะเริ่มต้นด้วยการแสดงตลกง่ายๆเกี่ยวกับผัก จากนั้นก็ตามด้วยมุกตลกที่เรามักจะเล่ากันในงานปาร์ตี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการเข้ามาของผู้ร่วมงานคนหนึ่งในทีมของเราคนที่มาแก้เครียดในระหว่างงานเลี้ยงของบริษัทที่น่าเบื่อหน่ายเสมอๆเอาเชิญเข้ามาเลยเชิญเลย เอาเราเริ่มได้ <laughs> ผมขอสารภาพแค่นี้มันก็ทำให้ผมหัวเราะได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ดาวตลกของเรามาแล้ว
ฮัลโหล ครับ วันนี้ผมจะมาแสดงสุดยอดตลกให้คุณดูนะครับ พระสองรูปมาเจอกัน คนหนึ่งก็ ทักขึ้นว่าฮัลโหลผมชื่อสั้น อีกคนก็ตอบว่าครับของผมก็สั้นเหมือนกัน ผมชื่อยาว โอเคไม่ตลกเลยงั้นผมจะเล่าอีกเรื่องแขกคนหนึ่งเข้ามาแล้วเอาแต่บ่นและถามพ่อของผมว่าทำไมทุกคนถึงมานั่งรวมกันที่โต๊ะอาหาร พ่อผมตอบว่าพวกเขากำลังสั่งขนมอบแหละ
มุกฝืดๆนะไม่มีใครขำมาถึงวินาทีที่น่าตื่นเต้นของการทดลองนี้แล้วนะครับกลุ่มทดลองจะดมแก๊สหัวเราะนี่เข้าไปมาดูว่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไรกับพวกเขาบ้างเมื่อได้ฟังมุกตลกฝืดๆเหมือนเดิมกับแก๊สหัวเราะนะฮะ โอ้โอ้โอ้ครับ
เออ
ไม่
เอาละฮะ ให้ผมลองอีกครั้งนะครับ มีช็อกโกแลต2 ชิ้นอยู่บนโต๊ะแต่มันก็หล่นลงมาคนหนึ่งพูดว่า อยากนั่งรถไฟไหม
มีแก๊สหัวเราะอยู่ตรงนั้นใช่หรือเปล่าให้ผมลองดูหน่อยสิแล้วมันน่าสนุกดีนะ
อืม
เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มทดลองของเราครับเพราะว่าแก๊สหัวเราะหรือว่าไนเตรตมอนอกไซด์นะเป็นหนึ่งในยาสลบที่ปลอดภัยที่สุดในปัจจุบันนะครับหมอฟันถึงได้ใช้มันกับเด็กๆอย่างนั้นนะครับเพื่อจะทำให้พวกเด็กๆสงบลงจนกว่าพวกเขาจะรับยาสลบจริงๆได้นั่นเองนะครับ